สวัสดีค่ะสวัสดีน้องโบว่ากันตามข่าวเนาะได้ข่าวว่าจะมีข่าวดี
สวัสดีค่ะ สวัสดี ใช่ค่ะ ก็น่าจะ
ข่าวดีนี่คือ
เร็วๆนี้
แต่งงานเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหซึ่งเราตกใจมากโบแบบ
<laughs> ส่วนใหญ่คนก็ตกใจแหละอืม
เออค่ะคือจริงๆรู้จักกับพี่ชื่อพูดชื่อพี่ได้เนอะพี่
ใช่ได้ชื่อพี่เกรซค่ะ
ค่ะรู้จักกันมานานแล้ว
สักพักใหญ่ๆค่ะอืม
ค่ะทำไมตัดสินใจ ยังสาวยังแซ่
ก็จริงก็อายุก็ไม่น้อยแล้วนะ ก็ก็เราเราจริงๆบอกว่าคนเราพอเจอคนที่ใช่มันอะไรมันก็ใช่ไปหมดค่ะอืม
ค่ะ อืมค่ะมีแบบขอแต่งงานกันตอนไหนคะ
เออก็ตอนสักพักใหญ่ๆแล้วนะอืมสักพักหนึ่งอะค่ะก็อืม
อืม ค่ะ ค่ะไม่คิด
แต่เขาไม่ได้ขอแบบว่าคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะเขาไปเข้าไปกราบคุณพ่อคุณแม่โบขออนุญาตอะไรอย่างงี้
อ่าพูดคุย ตกใจไหมคะ
<laughs> ตกใจน้ำตาคลอเลยอะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบแล้วเขาสิ่งที่เขาพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันซึ้งมาก
อืม ค่ะพอได้เป็นข่าวเป็นคราวไปเป็นไงบ้างคะ feedback เพื่อนว่าไงบ้าง
<laughs> ส่วนใหญ่คนก็จะฮะจริงเหรออะไรอย่างงี้คนก็จะตกใจหรือคนที่แบบว่าเหมือนเขารู้เรื่องอยู่แล้วก็แบบยินดีด้วยค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะแสดงความยินดีมากกว่ายิ่งแฟนคลับนี่แบบถ้าจะจุดพลุกันเลย
ค่ะ
<laughs> ว่าเออหลายปีผ่านมาคือผมไม่ค่อยไม่ค่อย
อ่า
ให้โอกาสใครหรืออะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็จะแบบเฮ้ยตั้งแต่ตอนตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงทุกคนก็ดีใจด้วยส่วนใหญ่
ค่ะ ใช่ จะบอกว่าน้องโบนี่คนจีบเยอะพูดไปเลยแต่ว่า
<laughs> ก็เรื่อยๆก็อะไรก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ค่ะแล้วพี่เกว่าไงบ้างคะแบบหลังจากเป็นข่าวไป
เขาก็แบบว่าเมื่อวานเขามาดูละครเวทีพาคุณพ่อคุณแม่พี่เขามาดูอะค่ะแล้วก็ เออเขาบอกอยู่ยืนอยู่ที่ Starbucks แล้วก็อยู่ๆก็มีคนบอกว่า
ค่ะ
ว่าแบบเหมือนชี้กันนี่แฟนโบแฟนโบเขาบอกเดี๋ยวเขามีชื่อใหม่เขาเป็นแฟนโบไปแล้ว <laughs> เขาก็หัวเราะขำๆค่ะเขาบอกส่วนใหญ่เพื่อนๆเขาก็แสดงความยินดีด้วย
ค่ะได้คิววันไหนคะได้คิวเหมือนแบบถ่ายละครเนาะ
เออเหมือนไทยละครเหมือนออกอีเวนต์
เออ
<laughs> อีเวนต์อีเวนต์สำคัญแห่งชีวิต
เลิกดีวันไหนคะ
เอ่อตอนนี้คือกำลังกำลังดูอยู่ค่ะเรื่องเลิกแต่ว่าน่าจะ
ค่ะ
ตุเอ่อพฤษภาเลยค่ะคือมั่นกับแต่งแต่งไม่ไม่พร้อมกัน
ฮะ มั่นก่อนแล้วค่อยแต่ง
ใช่
อย่าลืมบอกนะ
ค่ะ บอกแน่นอนโอ้ยต้องบอกอยู่แล้วสิ
เพื่อนเจ้าบ่าวนะ แต่ว่าอะไรนะ
<laughs> หืม
แต่ว่า นั่นแหละงานในวงการนะคะเพราะว่าโบก็ยังมีละครมีละครเวทีด้วย
ใช่ค่ะก็มีเนี่ยค่ะเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical ค่ะเรายังเล่นกันอีกหกรอบถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม กุมภานี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
มีละครทีวีค่ะทางช่องสามค่ะเรื่องบางระจันกำลังถ่ายทำอยู่เลย
บางระจัน อ่า อ่า
ร้อนมากแต่ว่าสนุกแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นละครที่บอกว่าคนไทยต้องการนะตอนนี้มันมันเป็นอะไรที่ปลุกใจให้รักชาติ
ค่ะ
แล้วก็รักครอบครัวรักคนรอบข้างเราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือน appreciate สิ่งที่เรามีอยู่แล้วด้วยอืมค่ะ
ใช่ นะคะฝากบอกแฟนคลับเลยไหมคะข่าวดีตรงนี้แฟนคลับพี่โบ
ก็ ก็ ค่ะถ้าเป็นแฟนคลับโบส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้วก็นั่นแหละตามนั้น
ไม่เขินไม่เขินมาเอาเป็นว่าไม่ทิ้งวงการเนาะ
ก็ ค่ะ อะไรนะคะใช่ยังไม่ทิ้งค่ะยังไม่ทิ้ง
ทำอยู่ร้องเพลงอืม
ชอบอยู่ชอบอยู่ยังยังยังถ้ามีอะไรโอกาสอะไรมาก็ยังทำอยู่ค่ะ
ค่ะได้เลิกยังอย่าลืมบอกนะคะ
ได้เลยค่ะแน่นอน
แต่วาเลนไทน์อย่าหวานมากนะคะเกรงใจ
วาเลนไทน์อยู่นี่ค่ะ ยูเอ็ม Theater ทำงานทำงานเอ้ยรู้ได้ไงอาจจะไม่มาก็ได้นะ
เออ อ่ะก็เดี๋ยวเขามาไง โอ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วอะค่ะผู้ชายที่ยาก เจ้าชู้ไม่ก็ชั่ว